ครับต่อมาจะแนะนำวิธีการ transpose นะครับ transpose ทั้งสองโหมดนะครับ ก็คือโหมด play กับโหมด perform นะครับ ถ้าโหมด play นะครับ ลองเข้ามาดูจะทำยังไงนะครับ เราก็กำหนดก่อนว่าเราจะ transpose ที่เสียงไหนนะครับ สมมติผมจะนะครับเอา ช่องเสียงที่สองเนี่ยนะครับ จะ transpose ขึ้นครึ่งเสียง นะครับ ก็กดมานะครับปึ๊บ อันนี้หมุนขึ้นเป็นช่องที่สองนะครับ เสียงที่สองก็คือจะเป็นเสียงตัวนี้นะครับ อลองกดดู อันนี้ผมกดโน้ต C นะครับเนี่ย สักครู่นะครับ ผมกดโน้ต C นะครับ วิธีการทำนะครับ กดมาที่ Single Edit เนี่ยนะครับ กดมาอีกครับ ให้เห็นคำนี้นะครับ ให้เห็นคำนี้นะครับ ดี ซี โอ Cost เนี่ยนะครับเนาะเราก็กดตัวนี้นะครับ ให้ไฟมากระพริบที่ ตัวเลข ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยนะครับ ตัว Receive Channel Section เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็หมุน Increment Del นะครับ วงล้อขึ้นตรงนี้ขึ้นไปเลยนะครับ บวกหนึ่งนะครับ อ่า บวกหนึ่งนี่คือครึ่งเสียงนะครับเนาะ อันนี้ปกตินะครับ อ่า บวกหนึ่ง อ่า นะครับ แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด exit ออกไปเลยนะครับ อ่า ทีนี้ลองมาเปลี่ยนเสียงดูว่ามันจะเป็นตามที่เราต้องการไหมนะครับ อ่า ลองกดกดตัวนี้นะครับ เปลี่ยนช่องเสียงนะครับ กลับมาที่ช่องที่หนึ่งครับปึ๊บ อ่า ไปช่องเสียงที่สองที่ transpose เมื่อกี้ เห็นไหมครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับ ส่วนวิธีการทำในโหมดของ perform ก็กดมาที่ perform ครับกดมาหนึ่งครั้ง ก็ดูว่าเราจะ transpose ที่เสียงไหนนะครับ สมมติผมจะเอาเสียง ตรงนี้แหละนะครับกรุ๊ปหนึ่งเสียงที่หนึ่ง เปียโนกับ string เนี่ยนะครับ วิธีวิธีการทำกด section edit เข้ามา ครับกดมาอีกนะครับ นี่ให้เห็นคำว่า transpose นะครับ เสร็จแล้วก็ เลื่อนตัวนี้ให้ไฟมากระพริบที่เลขข้างหลังคำว่า transpose เนี่ยนะครับ ลืมนะครับ ตอนนี้มันเป็นผสมเสียงอยู่ก็คือเสียงที่หนึ่งเป็นเป็นเสียงเปียโนนะครับ หมุนขึ้นไปครับ ตามที่ต้องการ นี่นะครับ ในขณะที่เสียงผสมเมื่อกี้เป็นเสียงสตริงนะครับ ไม่ได้ขึ้นตามนะครับเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เราตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วก็กด exit ออกไปเลยนะครับ มันก็เครื่องก็จะล็อกไว้เลยนะครับ